สวัสดีเด้อพี่น้องยามมื้อเช้าสุผู้สุคน ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่ง เหรียญสิบ เหรียญพระราชินี เหรียญที่ระลึก เหรียญพระราชินี เหรียญสิบบาทพี่น้อง เหรียญอันนี้ก็หายากแล้ว ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อ เอาไว้เป็นที่ระลึก อันป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายเด้อพี่น้อง เขาเจ้ามาถามมันขายเหรียญให้อยู่ เพราะว่าสิมีบางอั่นช่องเขาเจ้าซื้อเหรียญอยู่ แต่ว่าป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ ป้าเดือนมารีวิวซื่อๆพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนมัก เป็นคนสะสมเหรียญ บ่ซื้อบ่ขายเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาป้าเดือนซื้อป้าเดือนก็ซื้ออยู่กรมธนารักษ์ จั่งซี้การ อันนี้ลูกชายป้าเดือนเก็บไว้ ลูกชายให้ป้าเดือนก็เลยเอามา บอกให้ลูกเก็บไว้ คันผู้ใดอั่นมีก็เก็บไว้เด้อ ต่อไปก็บ่ได้นั่น เหรียญอันนี้ป้าเดือนเอามาจากลูกป้าเดือนนี่ เพราะลูกป้าเดือนก็เก็บสะสมเหรียญคือกัน บางเหรียญก็ได้มาซื่อๆ บางเหรียญก็เขาให้มา อันนี้ก็ได้มาจากลูก ลูกให้ ลูกชายก็เก็บสะสมเหรียญคือกันกับแม่นะ เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง อันนี้เหรียญพระราชินี เหรียญที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ คุณทรงคุณค่าทางจิตใจ นี่เหรียญที่ระลึก เหรียญสิบบาท อันนี้ก็มาจากลูก ลูกให้พอได้เอามาส่องพอได้มาอ่านเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลูกให้มาป้าเดือนก็เลยเอามาอันนี้ อันนี้ครบหกรอบ เหรียญที่ระลึกของพระราชินี พระพันปีหลวง เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอกพี่น้อง มารีวิวซื่อๆเด้อ เลยบอกให้พี่น้องเรารู้จัก เพราะว่าเขาเจ้ามาคอมเมนต์เขาเจ้าว่าเหรียญเท่าใดราคาเท่าใดป้าเดือนก็บ่รู้คือกันพี่น้อง สิมีอยู่อั่นบางช่องที่เขาเจ้าประกาศขายเหรียญก็ลองไปเบิ่งเด้อ ว่าเขาเจ้าซื้อหาปานใดเพิ่นว่าเพิ่นมีเหรียญนั่นแปลกเนื้อเกินว่าซั้นป้าเดือนเห็นอยู่บางช่องเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าซื้อผู้ซุมอั่นเหรียญแปลกๆเนื้อเกินนั่นลองไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายดอกป้าเดือนเอามารีวิวให้เบิ่งซื่อๆ อันที่ว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าเหรียญเกินเหรียญนั่นแปลกนะ มันสิมีช่องบางช่องบางอันนั่นเขาเจ้าอั่นซื้อเหรียญ ซื้อเหรียญที่แปลกแปลกแล้วก็เหรียญเนื้อเกินจั่งซี้ เขาเจ้าซื้อหากันอยู่จักราคาเท่าใดป้าเดือนบ่รู้จัก ก็ลองไปเปิดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเปิดเบิ่งเพราะว่าสิมีบางช่องเขาเจ้ารับซื้อเหรียญโดยตรงเลย เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้มีอั่นกำลังทรัพย์หลายปานนั้นพอสิได้ประกาศซื้อเหรียญพี่น้อง ที่ป้าเดือนซื้อก็ซื้อนำอั่นคนที่รู้จักกันคักคักที่เขาเจ้าอั่นนั่นรู้จักกันจั่งค่อยป้าเดือนซื้ออยู่ว่าบ่ซื้อก็สิว่าตั๋ว ป้าเดือนซื้ออยู่เป็นบางอย่าง ซื้อมาเก็บไว้ซื่อซื่อนี่ล่ะเอามาไว้ท่ารีวิวพี่น้อง คันว่าบ่ซื้อบ่อั่นขายก็สิอั่นว่าป้าเดือนตั๋วป้าเดือนนั่นซื้อเป็นบางอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย บางอย่างเขาเจ้าก็ให้มาซื่อซื่อเขาเจ้าบ่ได้อั่นซื้อได้ขายนำป้าเดือนดอก บางบางทีเขาเจ้าอั่นให้มาซื่อซื่อก็มีป้าเดือนก็อั่นเห็นว่าเพิ่นให้บางทีป้าเดือนก็ใส่มือเพิ่น เป็นสินน้ำใจซื่อซื่อก็มีพี่น้องบ่ได้ซื้อได้ขายเด้อไปเบิ่งอั่นสิมีอั่นบางช่องเขาเจ้าซื้อขายเหรียญอยู่ป้าเดือนก็เลยมาแจ้งให้พี่น้องเรารู้จัก นี่ก็มารีวิวซื่อซื่อเด้อพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งอันนี้เหรียญที่ระลึกพระราชินี พระพันปีหลวง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้านี่เด้อป้าเดือนยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง Thank you you so much for watching ไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็มารีวิวเหรียญสิบบาทที่ระลึกของพระราชินีเนาะพี่น้องเนาะก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ